สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับผมต้อมอินเตอร์นักคิดนักคำนวณนะครับ ก็จะมานำเสนอ สูตรคำนวณเลขเด่นบนนะครับ ปักหลัก10หน่วยนะครับ มา10หน่วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูสถิติก่อนนะครับ แล้วก็ ตอนท้ายเราจะนำเสนอสูตรนะครับ ก็ เริ่มดูสถิติกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับสถิติงวด วันที่ 17 เดือน 1 ปี 59 นะครับ เลขเด่นบนนะครับ 678 123 นะครับ หวยออก 371 นะครับ ก็ มา 3 ตัวเลยนะครับ เข้าทั้ง 110 หน่วยเลยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูงวดต่อไปนะครับ งวดวันที่ 1 เดือน 2 นะครับ งวด 1 เดือน 2 เลขเด่น 3 4 5 8 9 0 หวยออก 800 นะครับ นี่ก็มา 3 ตัวนะครับ 110 หน่วยเลยนะครับ 110 หน่วยนะครับ มาได้ 3 ตัวเลย ครับ แล้วเดี๋ยวก็มาดู งวดต่อไปนะครับ งวดวันที่ 16 เดือน 2 ปี 59 นะครับ เลขเด่นก็คือ 6 7 8 1 2 3 ปรากฏว่าหวยออก 364 นะครับ มาทั้งหลักร้อยและหลักสิบนะครับ มา 3 กับ 6 นะครับงวดนี้นะครับ ทีนี้มาดู งวดถัดไป งวดวันที่ 1 เดือน 3 นะครับ เลขเด่น 5 6 7 0 1 2 หวยออก 686 นะครับ ก็มา 6 ที่หลักหน่วยแล้วก็มา 6 ที่หลักร้อยนะครับ นี่ก็เข้าอีกนะครับ 10 หน่วย มาดูงวดถัดมาครับ งวดวันที่ 16 เดือน 3 นะครับ เลขเด่น 3 4 5 8 9 0 หวยออก 918 นะครับ ก็มา 9 ที่หลักร้อยแล้วมา 8 ที่หลักหน่วยนะครับ แต่สูตรนี้เราจะเน้น 10 หน่วยนะครับ เน้น 10 หน่วย ก็ถูก 8 นะครับ 10 หน่วยนะครับ มาดูงวดต่อไปนะครับ งวดวันที่ 1 เดือน 4 ปี 59 เลขเด่นก็คือ 4 5 6 9 0 1 นะครับ หวยออก 720 เข้า นะครับเข้า0ที่หลักหน่วยนะครับวันนี้ เข้าเลข0ที่หลักหน่วยนะครับ มาดูงวดต่อไป งวดวันที่16เดือน4ปี59เลขเด่น2 3 4 7 8 9นะครับ หวยออก609ก็มา9นะครับ มา9ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ดู งวดถัดไปครับ งวดวันที่2เดือน5ปี59เลขเด่น3 4 5 8 9 0หวยออก459โอ้โหนี่มา3ตัวเลยนะครับ มา4หลักร้อยมา5หลัก10มา9หลักหน่วยนะครับ ก็มาอีก เดินดีมากครับมา3ตัวเลยนะครับ ดูงวดถัดไปครับ วันที่16เดือน5ปี59เลขเด่น6 7 8 1 2 3หวยออก737นะครับมา7ที่หลักร้อยมา3ที่หลัก10แล้วก็มา7ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ มา3ตัวเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ นะครับดูงวดถัดไปเลยนะครับงวดถัดไป วันที่1เดือน6นะครับเลขเด่น7 8 9 2 3 4หวยออก825ก็เข้า8ที่หลักร้อยเข้า2ที่หลัก10นะครับ แต่สูตรนี้นะครับเน้น10หน่วยเท่านั้นนะครับเน้น10หน่วยต้องมาตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับมันจะมา2ที่หลัก10นะ สังเกตดูดีๆนะครับ อาจจะมาหลักร้อยด้วยอะไรด้วยก็มาได้นะครับแต่เราเน้น10หน่วยเท่านั้นเองนะครับ มาดูงวดถัดไปครับ งวดวันที่16เดือน6นะครับ เลขเด่น0 1 2 5 6 7นะครับหวยออก816นะครับ มา1กับ6เลยนะครับมาทั้ง10ทั้งหน่วยเลยงวดนี้ นะครับ มา1กับ6นะครับ มา10หน่วยเลยนะครับโอเคครับมาดูงวดถัดไปเลยนะครับ งวดวันที่1เดือน7ปี59นะครับเลขเด่นคือ1 2 3 6 7 8หวยออก460ก็มา6นะครับมา6ที่หลัก10นะครับ งวดนี้มาตัวเดียวนะครับมา6ที่หลัก10นะครับ มาดูงวดถัดมา วันที่16เดือน7ปี59นะครับ เลขเด่นคือ3 4 5 8 9 0หวยออก764งวดนี้ก็เข้า4ที่หลักหน่วยนะครับ เข้า4ที่หลักหน่วยนะครับ โอเคเราก็มาตามกันต่องวดต่อไปนะครับ ดูสถิติกันต่อนะครับ งวดวันที่1เดือน8นะครับเลขเด่นคือ890345หวยออก932นะครับมา9ที่หลักร้อยแล้วก็มา3ที่หลัก10นะครับ สังเกตนะครับของเราเราจะเน้น10หน่วยเท่านั้นนะครับ เน้น10หน่วยนะครับคือ2ตัวท้ายเท่านั้นเองนะครับ ก็ถูก3ที่หลัก10เหมือนเดิมนะครับ มาดูสถิติงวดต่อไป วันที่16เดือน8ปี59นะครับเลขเด่น2 3 4 7 8 9หวยออก004นะครับ ก็เข้า4ที่หลักหน่วยนะครับ ถูก4ที่หลักหน่วยนะครับวันนี้มาตัวเดียวนะครับ เรามาดู งวดถัดไปแล้วครับ งวดวันที่1เดือน9ปี59นะครับ เลขเด่นงวดนี้ก็คือ1 2 3 6 7 8หวยออก684มา6ที่หลักร้อยนะครับมา8ที่หลัก10นะครับวันนี้ก็มา2ตัวนะครับ แต่สังเกตไหมครับเราจะเน้น10หน่วยนะครับ10หน่วยเนี่ย2ตัวท้ายเนี่ยคือจะไม่หลุดเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมาตลอด งวดนี้ก็มา8นะครับ มา8ที่หลัก10มาดูสถิติ งวดถัดไปครับ งวดที่แล้วนะครับงวดวันที่16เดือน9ปี59เลขเด่นคือ012567ย้ำนะครับ012567หวยออกอะไรครับ650ครับ งวดนี้เข้า6ที่หลักร้อยเข้า5ที่หลัก10เข้า0ที่หลักหน่วยครับ งวดนี้เลขเด่น6ตัวมา3ตัวเลยครับ มา3ตัวเลย นะครับ วันนี้มาได้3ตัวเลยถือว่า สุดยอดทีเดียวนะครับ ทีนี้มาดูเลยครับงวดวันที่1เดือน10ปี59นี่ครับ วันที่1เดือน10 59เลขเด่นก็คือ345890เด่นนะครับ345890ต้องมา10หรือหน่วยอย่างน้อย1ตัวนะครับ มันจะมาเลขอะไรนะครับ รอติดตามกันนะครับ รอติดตามกัน นะครับสูตรนี้เดินมา ปี59นี้เดินมาทั้งปีนะครับยังไม่เคยหลุดไม่เคยพลาดนะครับ เรามารอดูกันครับมารอลุ้นกันว่า จะมาเลขอะไรนะครับในงวดวันที่1เดือน10ทีนี้มาถึงช็อตเด็ดครับ นี่ครับ สูตรครับ สูตรที่เราจะเปิดเผยนะครับเห็นไหมครับ สูตรเด่นบนนะครับก็ใช้ นะครับสูตรนะครับใช้รางวัลเลขท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2นะครับเอาหลักหน่วยนะครับมาเทียบ เอาหลักหน่วยมาเทียบนะครับสมมุติท่านจะหาของงวดวันที่1เดือน10นะครับ ท่านจะหาเลขเด่นของวันที่1เดือน10ปี59ท่านก็เอา เลขท้าย 3ตัวหมุนครั้งที่2เนี่ยนะครับเอาหลักหน่วยนะครับของงวดวันที่1ของงวดวันที่16เดือน9ของงวดถัดไปนะครับคืองวดวันที่16เดือน9ปี59มาเทียบนะครับ ลองเทียบดูนะครับ เอาหลักหน่วยนะครับย้ำว่าเอาหลักหน่วยเลขท้าย3ตัว หมุนครั้งที่2นะครับ มาเทียบ นะครับ มาเทียบได้เลขอะไรท่านก็ดูนะครับถ้าได้0ก็จะเด่น0 1 2 5 6 7ถ้าได้1ก็จะเด่น1 2 3 6 7 8ถ้าได้2ก็จะเด่น2 3 4 7 8 9ถ้าได้3ก็จะเด่น3 4 5 8 9 0อย่างเงี้ยนะครับ ลองเอามาเทียบดูนะครับแล้วท่านจะได้เลขเด่นนะครับ สำหรับงวดนี้เราก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่ชื่นชอบ นะครับ ก็ฝากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยและสำหรับท่านที่ สงสัยในสูตรนะครับอยากจะถาม ว่าสูตรเนี้ยคำนวณยังไงหรือคำนวณไม่เป็นยังไงนะครับเข้าไปใน Facebook ของเรานะครับ เข้าไป search หวยเด็ดโดยต้อมอินเตอร์นะครับ เข้าไปในเฟซเราได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านก็ฝากข้อความไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตอบท่านนะครับ หรือไม่ก็ฝากข้อความ ที่หน้าYouTube ก็ได้นะครับ และสำหรับคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปนะครับก่อนหวยออกนะครับเราจะนำข้อมูลนะครับ ข้อมูลของบรรดาอาจารย์หวยทั้งหลายแหล่นะครับ เราบอกได้เลยนะครับว่านักคิดนักคำนวณเนี่ยอยู่ในกลุ่มผมเนี่ยเยอะที่สุดครับแล้วเรามีการแข่งขันกันทุกงวดนะครับมีการแข่งขันกันทุกงวดเดี๋ยวผมจะนำ การแข่งขันเนี่ยข้อมูลการแข่งขันนะครับแล้วก็อาจารย์ที่เก่งๆแม่นๆนะครับนำมาเปิดเผยครับรับรองว่าที่อื่นไม่มีการเปิดเผยแน่นอนครับแล้วไม่มีที่ไหนมีครับไม่มีที่ไหนมีผมรับรองได้ บรรดานักคิดนักคำนวณเนี่ยในกลุ่มผมเนี่ยใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็เยอะที่สุดครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเผยให้ท่านดูนะครับ นะครับเปิดเผยให้ท่านดูนะครับ แล้วก็นิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับสำหรับตัวผมเอง ก็นี่ครับ ก็ มีลงในหนังสือผาเลขนะครับนี่ของงวดวันที่16 กันยานะครับ16 กันยาลองเปิดไปหน้าสุดท้ายดูนะครับหน้าสุดท้ายเห็นไหมครับ จะเห็นต้อมอินเตอร์นะครับเห็นไหมครับ ต้อมอินเตอร์นะครับงวดวันที่16 กันยา59เห็นไหมครับต้อมอินเตอร์ให้เลขอะไรครับดูครับในหนังสื นะครับให้เด่น5 6 9นะครับเห็นไหมครับดึง5กับ9มี0 5 3 5 8 5เห็นไหมครับ หาดูนะครับ ส่วนเลขล่างผมให้อะไรครับให้1 4 7นะครับ ดึง1กับ4นะครับ มีชุด42ด้วยเห็นไหมครับมีชุด42ด้วย นะครับ นี่ก็ ข้อมูลที่ผมลงในหนังสือ ผาเลขนะครับ สือผาเลขนะครับก็ลองซื้ออ่านกันดูได้นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับวันนี้นี่ครับ ถ่ายกันแบบสดๆเลยนะครับนี่งวดนี้งวดวันที่1นะครับงวดวันที่1ในหนังสือผาเลขดูสิครับว่า ผมให้เลขอะไรนะครับ นี่นะครับเป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลลองดูนะครับลองดู ลองดูนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับที่ติดตามเรานะครับสงสัยอะไรก็ ฝากข้อความไว้นะครับ ใต้คลิปหรือไม่ก็เข้าไปใน Facebook แล้วฝากข้อความนะครับ แล้วเดี๋ยวก่อนหวยจะออกสักประมาณ3วันนะครับผมจะทำคลิปออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับผมจะรวบรวม ข้อมูลนะครับรวบรวมข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อยก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะนำมาเสนอนี่ครับข้อมูลนะครับข้อมูลนี่ครับ ข้อมูลการแข่งขันนะครับอยู่นี่ครับนี่ดูนะครับเนี่ย อาจารย์ทั้งหมดโอ้เยอะมากครับเยอะมาก เยอะมาก ข้อมูลเราเยอะมากครับ นะครับเยอะมากนะครับ เยอะมากครับ เรานัดพบปะกันทุกงวดนะครับแต่ ที่ไหนเราไม่เปิดเผยนะครับตรงนี้มันเปิดเผยไม่ได้ขอเป็นความลับผมจะนำเสนอในคลิปก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมสรุปตัวเลขที่แน่นอนจากบรรดาอาจารย์นักคำนวณทั้งหลายแหละแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ ในคลิปสุดท้ายก่อนหวยออก3วันนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับด้วยความปรารถนาดีความหวังดีจากผมต้อมอินเตอร์นะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์แล้วก็ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่างนะครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ